สวัสดีครับยักษ์จาก Channel ยักษา Library นะครับวันนี้พบกันสั้นๆไม่ยาวมากนะครับจะมาคุยถึงเรื่องราวของอาณาจักรโรฮันแล้วก็ความเป็นมาของเทโอเดน เอโอแมร์และเอโอวีนนะครับเนื่องจากมีหลายท่านพอเห็นตอนที่เราทำประวัติตัวละครต่างๆที่อยู่ในเรื่องราวของ Lord of the Ring แล้วเนี่ยก็ขอนะครับว่าอยากให้ทำประวัติของคนกลุ่มนี้ด้วยแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าประวัติเรื่องราวก่อนที่จะมีเหตุการณ์ใน The Lord of the Ring เนี่ยประวัติของพวกเขามีค่อนข้างน้อยมากนะครับแม้กระทั่งตัวของโรฮันเองก็ถือเป็นอาณาจักรที่เยาว์วัยมากเพราะว่าในตอนที่เกิดเรื่องนะครับมีอายุแค่ประมาณสักห้าร้อยปีเองนะครับเทียบกับกอนดอร์แล้วประวัติของเขาเนี่ยมีมาหลายพันปีนะครับฉะนั้นวันนี้ยักษ์จะรวบรวมข้อมูลเท่าที่หาได้มาเล่าให้ฟังนะครับโอเคครับท่านทั้งหลายพร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามายักษาจะเล่าให้ฟัง อันดับแรกนะครับก็ขออนุญาตที่จะเท้าความนะครับเล่าสั้นๆเรื่องของอาณาจักรโรฮันว่าถือกำเนิดมาได้ยังไงนะครับอาณาจักรโรฮันจริงๆแล้วพวกเขาเนี่ยครับสืบเชื้อสายมาจากชาวโรวานิออนนะครับชาวโรวานิออนเนี่ยแต่เดิมนะครับมีการระบุหลักฐานเอาไว้บางส่วนว่าพวกเขามีเทือกเถาเหล่ากอเดียวกับเหล่าชาวเอไดสามตระกูลใหญ่ที่กลายไปเป็นชาวนูเมนอร์นะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ใช่พวกชาวเอไดไม่ใช่กลุ่มชนที่ไปถึงที่แผ่นดินเบเลริอันในยุคที่หนึ่งนะครับแต่ว่าอาศัยอยู่ทางฝั่งของเอเรียดอร์แล้วก็ทางฝั่งของเอ่อป่าเมิร์กวูดที่ตอนนั้นยังเรียกว่าป่ากรีนวูดอยู่นะครับภูมิภาคตรงนั้นเนี่ยจริงๆเรียกว่าโรวานิออนแต่ว่านะครับตอนที่พวกเขาเนี่ยก่อร่างสร้างอาณาจักรขึ้นมาพวกเขาก็ถูกเรียกว่าชาวโรวานิออนเหมือนกันฉะนั้นโรวานิออนเนี่ยครับจะเป็นชื่อของภูมิภาคนะครับในส่วนของป่าเมิร์กวูดมาจนทางด้านใต้ของป่าเมิร์กวูดแล้วก็จะเรียกขานนะครับถึงชาวชนเผ่านี้ก็ได้ซึ่งชาวโรวานิออนเนี่ยครับจะอยู่ในลักษณะของชนเผ่านะครับมีกันหลายชนเผ่าเลยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยครับเป็นยุคที่ซารอนเนี่ยถูกตัดแหวนจากนิ้วไปแล้วก็คือเป็นยุคที่สามนี่แหละครับกษัตริย์ของทางกอนดอร์เนี่ยครับต้องการกำลังคนเข้ามาช่วยนะครับก็เลยมอบแผ่นดินนะแล้วก็รับนะครับชาวโรมานิออนบางส่วนเข้ามาอยู่ในราชสำนักด้วยพวกเขาเนี่ยครับจะทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นรัฐกันชนนะครับโดยอาณาจักรพวกเขาเนี่ยจะตั้งอยู่แถวๆทางตอนใต้ของทางป่าเมิร์กวูดซึ่งนะครับถ้ามีพวกคนเถื่อนต่างๆที่มาจากทางดินแดนตะวันออกก็จะต้องเจอกับอาณาจักรโรวานิออนก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นรัฐกันชนให้กับกอนดอร์แต่มันก็จะมีเรื่องราวอยู่ว่านะครับมีเจ้าชายกอนดอร์คนหนึ่งไปรักกับเจ้าหญิงนะครับของทางโรวานิออนมีลูกด้วยกันแล้วก็เกิดเหตุที่ราชสำนักนะครับกลุ่มชนบางส่วนไม่ยอมรับสายเลือดนะครับนี้ก็เลยเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นเพราะว่าไปชูสายเลือดของทางอีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับโดยในท้ายที่สุดแล้วเจ้าชายที่มีสายเลือดของโรวานิออนเนี่ยก็สามารถที่จะกอบกู้ชิงบัลลังก์เมืองกลับนะครับชิงบัลลังก์ไม่ใช่บัลลังก์เมืองชิงบัลลังก์นะครับกลับคืนมาได้แล้วก็อาณาจักรโรวานิออนเนี่ย กลุ่มทางตอนนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ดีแต่ว่าในตอนหลังก็ถูกบุกโจมตีจากศัตรูของกอนดอร์อีกนะครับทำให้ทางโรวานิออนเนี่ยล่มสลายลงไปพวกเขาเนี่ยครับก็กระจัดกระจายครับส่วนหนึ่งก็จะไปอาศัยอยู่ทางลุ่มน้ำอันดูอินนะครับไปถึงทางตอนเหนือของลำน้ำอันดูอินพวกเขาจะถูกเรียกขานกันว่าเป็นชาวเอโอเทรสนะครับซึ่งในหมู่ชาวเอโอเทรสเนี่ยก็จะมีคนหนึ่งที่ชื่อว่าแฟลมนะครับเขาเนี่ยมีชื่อมากว่าเป็นมนุษย์ที่สังหารมังกรได้เจ้ามังกรนั้นนะครับชื่อว่าเจ้าสกาธานะครับหนอนยักษ์นะก็ถือว่ามีชื่อเสียงนะครับซึ่งพวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กันไปตรงนั้นนะครับโดยมีความผูกพันแล้วก็เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องม้ามากๆจนมาถึงยุคที่กอนดอร์เนี่ยไม่มีกษัตริย์อีกต่อไปแล้วนะครับเป็นยุคแห่งเสนาบดียุคหนึ่งเนี่ยกอนดอร์ถูกโจมตีครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นศึกใหญ่นะครับเพราะว่าโดนทั้งพวกออร์คแล้วก็โดนทั้งพวกชาวบาลคอตที่เป็นพวกคนเถื่อนเข้ามาโจมตีก็มีการขอความช่วยเหลือครับไปกับไปทางฝั่งของพวกชาวเหนือซึ่งก็คือเหล่าลูกหลานที่สืบเชื้อสายมาจากชาวโรวานิออนนั่นแหละครับมนุษย์ชาวเหนือกลุ่มนั้นนะครับนำโดยเอิร์ลเขาก็ยกทัพมาช่วยแล้วก็ทำให้กอนดอร์เนี่ยรอดพ้นนะครับอยู่รอดปลอดภัยได้จึงมีการมอบดินแดนให้แล้วก็ก่อร่างนะครับสร้างขึ้นเป็นอาณาจักรโรฮันขึ้นมานะครับซึ่งจริงๆแล้วชื่อโรฮันเนี่ยมันเป็นชื่อที่ชาวกอนดอร์เรียกนะครับพวกเขาจริงๆจะเรียกตนเองว่าเป็นชาวมาร์คส่วนคำว่าโรฮันนะครับจะหมายความถึงเจ้าแห่งอาชาซึ่งจะเป็นคำที่ชาวกอนดอร์เนี่ยใช้เรียกขานพวกเขาฉะนั้นจริงๆเวลาพวกเขาเรียกตัวเองเนี่ยเขาจะเรียกว่าชาวมาร์กนะครับหรือบางครั้งจะเรียกว่าเอโอลิงกัสก็คือหมายถึงผองชนของเอิร์ลนะครับเพราะว่าเอิร์ลเนี่ยก็เป็นชื่อของปฐมกษัตริย์ของพวกเขานะ ก็อยู่มาอยู่มานะครับก็มีกษัตริย์กันอยู่มาหลายหลายรัชกาลเลยนะครับอยู่มาเรื่อยๆจนถึงยุคของกษัตริย์คนหนึ่งครับซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่มากก็คือเฮมแฮมเมอร์แฮนก็ถูกโจมตีนะครับแล้วก็เกิดศึกใหญ่ขึ้นเฮมแฮมเมอร์แฮนเสียชีวิตแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยทางโรฮันก็สามารถที่จะขับไล่ศัตรูของตัวเองเนี่ยออกไปได้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่จัดงานเฉลิมฉลองขึ้นเนี่ยซารุมานก็ปรากฏตัวนะครับทางกอนดอร์เองก็เห็นว่าซารุมานเป็นพ่อมดนะครับมีฤทธิ์อำนาจแล้วก็ยังเชื่อนะครับว่าซารุมานเนี่ยอยู่ในฝ่ายของคนดีก็เลยมีการมอบไอเซนการ์ดนะครับแล้วก็กุญแจหอคอยออทังให้ซารุมานก็เลยไปอยู่ที่ตรงนั้นโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าตอนหลังเนี่ยซารุมานจะกลายเป็นหอกข้างแคร่นะครับโดยในตอนที่ก่อร่างสร้างอาณาจักรโรฮันขึ้นมาโรฮันนะครับก็มีการสาบานกันไว้กับกอนดอร์นะครับว่าถ้าเกิดว่ากอนดอร์มีภัยโรฮันจะต้องไปช่วยโดยมีสัญลักษณ์ที่จะบอกกล่าวกันก็คือเป็นการส่ง Red Arrow นะครับหรือว่าลูกธนูสีแดงมาให้ หลังจากที่ซารุมานมาอาศัยอยู่ที่ไอเซนการ์ดแล้วนะครับก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับผ่านกันมาหลายรัชกาลจนมาถึงรัชกาลของปู่ของกษัตริย์เทลเดนนะครับตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นกษัตริย์ที่ค่อนข้างแย่นะครับชื่อว่าเฟงเกลเป็นกษัตริย์ที่ไม่ค่อยจะดีเลยละโมบในอาหารและทองคำมีเรื่องนะครับกับเหล่าทหารแล้วก็ขุนนางรวมถึงนะครับมีลูกมีเรื่องกับลูกๆของตัวเองด้วยตอนนั้นครับเทงเกลที่เป็นพ่อของเทลเดนเนี่ยก็ออกนะครับจากอาณาจักรโรฮันมาอาศัยอยู่ที่กอนดอร์ตั้งแต่เป็นหนุ่มนะครับจนแต่งงานแล้วก็มีลูกนะครับคนหนึ่งก็คือเทลเดนเนี่ยจริงๆเขามีลูกสาวนะครับเทลเดนนะครับเป็นลูกชายคนเดียวมีลูกอีกคนหนึ่งนะครับชื่อเทโอดวินซึ่งเป็นลูกสาวคนเล็กนะครับเดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่าเทโอดวินจะมาเกี่ยวอะไรตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้มันจะแสดงให้เห็นว่าตัวของเทลเดนเองเนี่ยจริงๆแล้วเขาเกิดที่กอนดอร์นะครับตัวเขาเองมีความผูกพันกับกอนดอร์อย่างมากมีการร่ำเรียนนะครับใช้ภาษาของชาวกอนดอร์ตัวเขาเองไม่ได้ใช้ภาษาโรเฮลิกซึ่งเป็นภาษาของชาวโรฮันเป็นหลักเนื่องจากเขาเกิดในกอนดอร์จนนะครับถึงเวลาที่เฟงเกลปู่ของเขาเนี่ยเสียชีวิตตัวของชาวโรฮันทั้งหลายนะครับก็มาเชิญเทงเกลพ่อของเขากลับไปเป็นกษัตริย์นะครับปกครองที่โรฮันซึ่งจริงๆแล้วเทงเกลพ่อของเทลเดนเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะกลับไปโรฮันสักเท่าไหร่นะครับเรียกว่าผูกพันมีความสุขดีนะครับในตอนที่อยู่ที่กอนดอร์แต่ว่าก็ต้องไปอย่างเสียไม่ได้เพราะว่าอาณาจักรเนี่ยครับไม่มีกษัตริย์ปกครองเพราะว่า ตัวของเทงเกลพ่อของเทลเดนก็เป็นลูกชายคนเดียวเหมือนกันนะครับก็กลับไปปกครองโรฮันนะครับก็ถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ดีแล้วก็ปกครองได้ดีเลยจะมีเรื่องที่ประชาชนไม่ค่อยจะพอใจอยู่บ้างเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยครับใช้ภาษาของกอนดอร์เป็นหลักตอนที่อยู่ในราชสำนักนะครับซึ่ง การที่ไม่ใช้ภาษาโรเฮริกเนี่ยก็จะมีคนบางส่วนเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะพอใจสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้เกิดเรื่องเกิดราวอะไรขึ้นนะครับจนมาถึงนะครับยุคที่ตอนนั้นเทลเดนยังเป็นเด็กๆอยู่เลยก็มีการรับขุนทหารคนหนึ่งเข้ามานะครับเขาเป็นคนที่ไม่รู้ที่มาที่ไปชื่อว่าโทรองกิลซึ่งมีคำแปลว่าอินทรีแห่งดวงดาวซึ่งจริงๆโทรองกิลคนนี้ก็คืออารากอนนะครับอารากอนนั้นมารับใช้นะครับเป็นทหารอยู่ที่โรฮันในยุคสมัยของเทงเกลพ่อของเทลเดนนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วอารากอนกับเทลเดนน่าจะเคยพบปะกันมาก่อนนะครับโดยตัวของเทลเดนจริงๆแล้วเด็กกว่าอารากอนอยู่ประมาณสักเอ่อสี่สิบเอ่อสิบสี่ไม่ใช่สี่สิบนะครับประมาณสักสิบสี่ปีนะครับเรียกว่าอารากอนนี่ก็แก่กว่าเทลเดนเขาเคยพบปะกันมาก่อนแล้วถ้าใครที่ดูหนังมันก็จะมีฉากนะครับที่ตัวของเทลเดนพูดกับเอลวีนถึงตัวของอารากอนอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนที่อารากอนเองก็เคยเล่าว่าเขาเนี่ยเคยมา รับใช้นะครับเทงเกลคือมาร่วมรบกับเทงเกลพ่อของเทลเดนอะไรพวกนี้ด้วยซึ่งนั่นก็จะทำให้เอโอวีนรู้ว่าอ๋ออารากอนเป็นสายเลือดนะครับของชาวนูเมนอร์อะไรแบบนั้นนะครับตัวของเทงเกลนะครับก็เรียกว่าปกครองได้ดีแต่ว่านะครับหลังจากที่เกิดศึกนะครับหลายๆเรื่องแล้วสุดท้ายตัวของโทรงกิลนะครับหรือว่าตัวของอารากอนนี่แหละก็ไปนะครับไปเป็นทหารที่กอนดอร์ภายหลังจากที่เทงเกลนะครับเสียชีวิตลงไปเนี่ยตัวของเทลเดนนะครับก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ปกครองนะครับโดยในตอนที่เทลเดนเนี่ยย้ายกลับมาอยู่ที่โรฮันแล้วเนี่ย พ่อเขาก็ให้กำเนิดนะครับเทโอวินซึ่งเป็นน้องสาวคนเล็กนะครับแล้วเทโอวินเนี่ยก็มีลูกนะครับอีกสองคนก็คือตัวของเอโอแมร์แล้วก็เอโอวีนนะครับฉะนั้นถ้าถามว่าเอโอแมร์กับเอโอวีนเป็นหลานฝั่งไหนของเทลเดนก็ต้องบอกว่าเป็นลูกของน้องสาวนะครับเทโอเดนมีสถานะเป็นลุงส่วนตัวของเทโอเดนเองเนี่ยครับก็มีลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งเลยแหละแต่ว่าไม่ได้มีบทปรากฏขึ้นให้เห็นนะครับใน The Lord of the Ring เลยเห็นน้อยมากนะครับก็คือชื่อว่าเทโอเดรสนะครับซึ่งในตอนที่เขาปกครองอาณาจักรโรฮันนะครับทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีนะจนตอนที่ซารูมานเนี่ยครับประกาศตัวเป็นเจ้าแห่งไอเซนการ์ดแล้วก็เริ่มนะครับที่จะมาโจมตีอาณาจักรโรฮันตอนนั้นเนี่ยครับเทโอเดรสที่เป็นลูกของเทโอเดนเนี่ยก็นำทัพนะครับไปต่อสู้กับซารูมานแล้วก็เสียชีวิตในการรบแต่ว่าจากการเสียสละนะครับแล้วก็การต่อสู้อย่างห้าวหาญของเทโอเดรสเนี่ยก็ทำให้สามารถที่จะซื้อเวลาให้กับโรฮันได้นะครับก็โรฮันเนี่ยถ้าไม่มีเทโอเดรสนะครับก็อาจจะไม่อยู่รอดจนถึงตอนที่พวกของแกนดัฟกับอารากอนเดินทางมาถึงนะครับจริงๆเรื่องราวในช่วงนั้นนะครับที่เราเห็นในหนังเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวของเทลเดนนะครับเขาตกอยู่ใต้อำนาจของซารูมานแต่ว่าเรื่องราวในหนังสือจะมีละเอียดกว่านิดนึงก็คือในหนังสือเนี่ยเล่าว่าเจ้ากริมาเวิร์มทังนะครับคนสนิทที่เป็นที่ปรึกษาซึ่งทรยศไปอยู่ข้างซารูมานเนี่ยวางยาพิษเขาด้วยนะครับไม่ใช่แค่โดนเวทมนต์อย่างเดียวนะครับเขาโดนทั้งเวทมนต์ทั้งยาพิษก็เลยเป็นอย่างที่เราเห็นซึ่งมันจะมีเรื่องที่ต่างจากฉบับนิยายอยู่อีกนิดนึงก็คือว่าในตอนที่เราเห็นในหนังนะครับตัวของเอลแมร์โดนเนเรเทศออกไปแล้วก็ไปเจอกับพวกอารากอนแต่ถ้าเป็นฉบับนิยายแล้วจริงๆเขาออกไปลาดตระเวนนะครับจัดการพวกออร์คเจอกับพวกอารากอนแล้วปล่อยไปซึ่งตรงนี้ถือว่านะครับเป็นการขัดคำสั่งของกษัตริย์ตัวของเจ้ากริมาเวิร์มทังก็เป่าหูนะครับทำให้เอโอแมร์เนี่ยถูกจับขังไว้ในคุกนะครับจนตอนที่พวกของแกนดัฟกับอารากอนเนี่ยมาแล้วก็ขับไล่นะครับอำนาจของซารูมานออกไปตัวของเทลเดนก็ฟื้นคืนสตินะครับแล้วก็เรียกหาดาบของเขาซึ่งดาบเล่มนี้นะครับอาวุธของเขาเนี่ยมีชื่อนะครับชื่อว่าเฮลูกริม ซึ่งไม่ได้มีการอธิบายไว้นะครับว่าเป็นดาบวิเศษมีอำนาจอะไรวิเศษหรือเปล่าอาจจะเป็นแค่ดาบธรรมดาเท่านั้นนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นดาบของกษัตริย์นะครับก็เลยเป็นดาบที่ปรากฏชื่อในเรื่องราวของ The Lord of the Ring ด้วยในตอนที่เทลเดนได้สติคืนมาแล้วนะครับในหนังเนี่ยก็จะมีเรื่องที่ต่างจากในฉบับนิยายอยู่ก็ตรงที่ว่าเทลเดนในฉบับนิยายเนี่ยครับเขาค่อนข้างที่จะพร้อมบวกนะครับก็จัดแต่งกองทัพออกไปรับศึกนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกองทัพเนี่ยก็ยังรับศึกของ ซารูมานอยู่แม้ว่าเทลเดรสลูกชายของเขาเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับตอนนั้นถ้าเป็นฉบับนิยายเทลเดนไม่ได้เอาประชาชนไปด้วยนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดจะถอยไปตั้งรับที่ป้อมฮอนเบิร์กบริเวณเฮมดีฟด้วยแต่เป็นการนะครับยกกองทัพไปช่วยโดยการยกกองทัพไปเนี่ยเอโอวีนไม่ได้ตามไปด้วยนะครับเอโอวีนนั้นนำประชาชนนะครับออกจากที่เอโดรัสไปหลบซ่อนนะครับในที่หลบภัยอีกที่หนึ่งฉะนั้นจริงๆถ้าเป็นฉบับนิยายเนี่ยเทลเดนจะไปกับกองทัพเท่านั้นแต่ว่าพอไปถึงแล้วก็พบว่าทัพหน้าของตัวเองที่รับมือกับทางกองทัพของซารูมานเนี่ยแตกพ่ายนะครับแล้วเขาก็เคลื่อนทัพนะครับไปตั้งรับที่ป้อมฮอนเบิร์กตามคำของแกนดัฟนะครับที่บอกซึ่งในฉบับของหนังเราก็จะเห็นว่าเอลแมร์นะครับเขาหายตัวไปและแกนดัฟไปตามมาแต่จริงๆถ้าเป็นฉบับนิยายนะครับเอลแมร์ติดตามตัวของเทลเดนไปด้วยแล้วก็ไปตั้งรับที่ป้อมฮอนเบิร์กแต่ว่ากองทัพที่แกนดัฟไปพามานะครับจะเป็นขุนพลอีกคนหนึ่งแล้วก็เป็นการไปรวมกองทัพที่แตกพ่ายนะครับมาช่วยศึกที่ป้อมฮอนเบิร์กแล้วก็สามารถที่จะชนะพวกออกได้นะครับ โดยอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าแกพร้อมบวกอยู่พอสมควรนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วหลังจากเสร็จศึกที่ป้อมฮอนเบิร์กนะครับก็จัดการเรื่องราวที่ไอเซนการ์ดได้เนี่ยจริงๆตอนนั้นลูกธนูแดงเนี่ยก็ถูกส่งมาถึงนะครับพอเห็นธนูแดงเนี่ยก็จัดแต่งกองทัพครับตามไปช่วยที่กอนดอร์เลยแต่ว่าในหนังเนี่ยก็จะดูเหมือนว่าเทลเดนเนี่ยแกค่อนข้างที่จะมีความลังเลอยู่บ้างแต่จริงๆถ้าเป็นฉบับนิยายเนี่ยก็ค่อนข้างพร้อมบวกนะครับก็รวบรวมทหารต่างๆแล้วก็ยกทัพที่จะไปช่วยนะครับจนในตอนที่ยกทัพไปเนี่ยมันจะมีเรื่องราวที่ต่างจากในหนังอีกนิดนึงก็คือว่าจริงๆในหนังเราจะเห็นว่าเทลเดนยกทัพไปตรงๆนะครับแต่ถ้าเป็นฉบับนิยายเขาจะไปเจอกับพวกคนป่านะครับชาวดรูเอไดหัวหน้าคนป่าชื่อการบริการเนี่ยครับมานำเขาผ่านเส้นทางลับแล้วก็ไปตีตลบหลังกองทัพออกได้โดยในฉบับหนังเนี่ยเราจะเห็นว่าเริ่มศึกไปเนี่ยเขาก็เจอนัสกูลนะครับเจ้าวิชคิงเนี่ยเข้ามาจัดการจนเขาถูกม้าทับเสียชีวิตแต่ว่าถ้าเป็นฉบับนิยายมันก็จะเล่าเพิ่มว่าเขาค่อนข้างจะสู้ศึกนะครับอย่างห้าวหาญเลยแล้วก็สามารถที่จะจัดการขุนพลของ ทางกองทัพนะครับของซารอนที่ยกมาเนี่ยที่เป็นพวกคนเถื่อนเนี่ยได้ด้วยนะครับก็เรียกว่านะเป็นคนที่รบอย่างกล้าหาญนะครับเป็นจอมกษัตริย์แล้วก็ทำตามคำสัตย์สาบานที่ให้ไว้กับกอนดอร์ด้วยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กอนดอร์มีภัยแล้วส่งลูกธนูแดงมาเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็พร้อมนะครับที่จะมาช่วยเหลือแล้วก็รับมือบั้นปลายสุดท้ายของชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ถูกทหารเลวฆ่านะครับแต่ว่าตกตายด้วยฝีมือของเจ้าวิชคิงนะครับส่วนเรื่องต่อมานะครับก็จะมีเกร็ดประวัติของเทลเดนที่เกี่ยวข้องกับพันธมิตรแห่งแหวนอยู่อีกเล็กน้อยนะครับก็คือว่าตอนที่เขาไปที่ไอเซนการ์ดเนี่ยตัวของเทลเดนครับค่อนข้างจะถูกชะตานะครับกับเมอรี่แล้วก็ชอบนะครับที่จะฟังให้เมอรี่เนี่ยเล่าเรื่องราวนะครับเกี่ยวกับแคว้นชายนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับฮอบบิทแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวกับพวกยาสูบที่พวกฮอบบิทชอบสูบด้วยนะครับซึ่งตัวของเทลเดนเนี่ยจริงๆก็แต่งตั้งนะครับให้เมอรี่เนี่ยเรียกว่าเป็นทหารราชองครักษ์นะครับของอาณาจักรโรฮันเลยฉะนั้นตัวของเมอรี่เนี่ยครับก็จะถือว่าเป็นทหารคนหนึ่งของโรฮันเหมือนกันนะครับโดยในตอนที่เทลเดนเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยตัวของเมอรี่เนี่ยครับตอนที่มีการเชิญขบวนพระศพเนี่ยเมอรี่ก็ได้รับเกียรตินะครับให้ตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่ขับเกวียนแล้วก็เก็บรักษานะครับดาบเฮโรกริมของกษัตริย์เทลเดนซึ่งก็ถือว่านะครับความผูกพันของเขากับเมอรี่มีค่อนข้างสูงแล้วก็เมอรี่เองเนี่ยก็ได้รับนะครับเกียรติค่อนข้างสูงได้รับการยกย่องค่อนข้างสูงเลยถึงได้ขับเกวียนนะครับอยู่ในขบวนเชิญพระศพแล้วก็เป็นคนรักษานะครับดาบของกษัตริย์เทลเดนด้วยตัวของเมอรี่เองเนี่ยครับก็รู้สึกผูกพันกับกษัตริย์เทลเดนมากๆเหมือนกันนะครับทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวนะครับของกษัตริย์เทลเดนเท่าที่พอจะหาได้นะครับเรามาดูเรื่องต่อมานะครับเรื่องของเอโอแมร์เอโอแมร์นะครับเขาเนี่ยนอกจากจะเป็นหลานของเทลเดนแล้วนะครับยังถือว่าพ่อของเขาเองเนี่ยก็เป็นเชื้อพระวงศ์ของโรฮันด้วยนะครับโดยพ่อของเอโอแมร์นั้นชื่อว่าเอโอมุนนะครับตัวของเอโอมุนเนี่ยจริงๆก็ต้องถือว่าเป็นขุนทหารที่เก่งกล้าคนหนึ่งของโรฮันแล้วก็เป็นเชื้อพระวงศ์นะครับเนื่องจากว่าเขาเองก็สืบเชื้อสายนะครับมาจากเอิร์ลซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์ของโรฮันด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสายวงฝั่งที่ขึ้นมาเป็นกษัตริย์นะครับก็ต้องถือว่าเป็นเชื้อพระวงศ์เท่านั้นเองแล้วตัวของเอลมุนเนี่ยก็แต่งงานนะครับกับเทโอดวินซึ่งเป็นน้องสาวของเทลเดนนะครับก็มีลูกนะครับสองคนก็คือตัวของเอโอแมร์แล้วก็น้องสาวของเอโอแมร์คือเอโอวีนนะครับตัวของเอโอแมร์เนี่ยก็ใช้ชีวิตนะครับอยู่ใน อาณาจักรโรฮันมาตั้งแต่เกิดเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นลูกนะครับของน้องสาวคนเล็กของเทลเดนซึ่งเธอเองไม่ได้เกิดในกอนดอร์นะครับตัวของเทลเดนเองเกิดในกอนดอร์แต่ว่าน้องสาวของเทลเดนคือเทลเดวินเนี่ยไม่ได้เกิดที่กอนดอร์นะครับฉะนั้นตัวของเอโอแมร์เองเนี่ยก็เกิดแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในโรฮันมาตลอดนะครับก็มีสถานะนะครับเป็นหลานของกษัตริย์แล้วก็ถือว่าเป็นขุนพลคนหนึ่งนะครับจนมาถึงตอนที่เทโอเดรสที่เป็นลูกชายของเทลเดนเนี่ยเสียชีวิตนะครับตัวของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในสถานะซึ่งจะเป็นทายาทผู้ครองบัลลังก์ของกษัตริย์เพราะว่าตัวของเทลเดนนั้นไม่มีลูกชายคนอื่นแล้วสืบสายวงมาเนี่ยครับตอนที่เทลเดนเสียชีวิตเนี่ยบัลลังก์ก็ต้องเป็นของเอโอแมร์นะครับซึ่งเอโอแมร์ก็เป็นคนที่ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับตามฉบับนิยายแล้วก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับเขาก็ไปพบกับอารากอนมีการมอบม้าให้นะครับแล้วก็ปล่อยตัวของพวกอารากอนไปจนส่งผลให้เขาเนี่ยถูกนะครับจับขังคุกจนเทลเดนได้สติขึ้นมาเนี่ยก็ไปร่วมรบด้วยกันนะครับในตอนที่ไปรบกันที่ป้อมฮอนเบิร์กนะครับตอนนั้นตอนที่กำแพงถูกตีแตกเนี่ยจริงๆถ้าฉบับนิยายครับพวกเขาแตกเป็นสองฝั่งคือฝั่งของทหารบางส่วนแล้วก็เอโอแมร์นะครับรวมถึงกิมลีเนี่ยถูกตีถอยร่นนะครับเข้าไปในถ้ำที่ชื่อว่า Glittering Cave ถ้ำแก้วส่วนตัวของเทลเดนกับอารากอนเนี่ยเขาก็ไปอยู่นะครับในส่วนของตัวของป้อมนะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับตอนที่ตัดสินใจออกมาสู้ตายกับพวกกองทัพอุรุกไฮของซารูมานเนี่ยก็มีนะครับ ทางฝั่งทหารที่อยู่กับเอโอแมร์แล้วก็อยู่กับกิมลีเนี่ยก็ออกมาโจมตีนะครับพวกกองทัพพร้อมกันด้วยก็เป็นการตีมาจากทั้งสองฝั่งแล้วก็มีตัวของแกนดัฟเนี่ยครับก็พาทหารแตกทัพที่รวบรวมมาได้ก็เข้ามาตีอีกทำให้สุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ชนะศึกนะครับหลังจากนั้นตัวของเอลแมร์เนี่ยครับก็ไปร่วมรบกับเทลเดนนะครับแล้วก็ติดตามตัวของอารากอนไปจนไปรบนะครับที่หน้าประตูดำซึ่งส่งผลให้ดึงความสนใจให้กับเจ้าซารอนนะครับให้มาสนใจพวกเขาจนโฟรโดเนี่ยครับกับแซมแล้วก็กอลัมเนี่ยเข้าไปยื้อแย่งแหวนกันอยู่ในภูมรณะโอโรดูอินและในที่สุดแหวนก็ถูกทำลายนะครับโดยตัวของเอลแมร์เนี่ยในตอนที่เขาอาศัยอยู่ที่กอนดอร์นะครับหลังจากที่จบเรื่องอะไรทั้งหลายแหล่แล้วเนี่ยตัวเขาเองจริงๆก็พบรักนะครับกับเจ้าหญิงคนหนึ่งแห่ง โดอัมรอตนะครับซึ่งตรงนี้ในหนังเนี่ยครับเขาไม่ได้เล่าเอาไว้นะแต่จริงๆแล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็แต่งงานนะครับกับเจ้าหญิงแห่งโดอัมรอตซึ่งจริงๆเรื่องราวของโดอัมรอตเนี่ยครับมันจะถูกเล่าเอาไว้ว่าจริงๆเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกอนดอร์เนี่ยแหละครับแล้วก็มีเจ้าชายมีอะไรเป็นของตัวเองโดยต้นตระกูลของพวกเขาเนี่ยเป็นมนุษย์นะครับคนที่สี่ที่ได้แต่งงานกับเอลฟ์ซึ่งเรื่องราวตรงนี้ถ้าอ่านเฉพาะใน The Lord of the Ring เนี่ยเขาจะบอกว่ามีสามคู่เนื่องจากเรื่องราวนะครับของทางโดอัมรอตที่มีคู่ที่สี่เนี่ยมันอยู่ใน Unfinished Tale นะครับก็เลยไม่ได้เล่าไว้ก็ตัวของเอโอแมร์นะครับก็พบรักนะครับแล้วก็มีภรรยานะครับโดยพบรักกันตอนที่อยู่ที่กอนดอร์แล้วตัวของเอโอแมร์เนี่ยหลังจากเทโอเดนเสียชีวิตเขาก็เป็นกษัตริย์นะครับแห่งโรฮันแต่ว่าตัวของเขาเองก็ไม่ได้ใช้ชีวิตสุขสบายนักนะครับในฐานะกษัตริย์เพราะว่าตัวของเอโอแมร์เนี่ยติดตามอารากอนนะครับไปทั่วสนามรบเลยก็เรียกว่านะครับอารากอนไปรบที่ไหนเอโอแมร์จะอยู่ข้างกายไม่ห่างเพราะว่าแม้ว่าจะปราบปรามซารอนได้แล้วก็ตามแต่ว่านะครับความชั่วร้ายต่างๆยังเหลืออยู่พวกคนเถื่อนอีสเตอร์ลิงอะไรก็ยังอยู่อารากอนเนี่ยครับก็ออกปราบปรามความชั่วร้ายต่างๆนะครับมุ่งไปทางตะวันออกก็ไปไกลนะครับถึงทะเลสาบรูนเลยโดยมีการกล่าวเอาไว้ว่าตัวของเอโอแมร์เนี่ยครับก็ติดตามอารากอนไปไม่ห่างนะครับโดยตัวของเอโอแมร์เองเนี่ยครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เสียชีวิตนะครับในยุคที่สี่ซึ่งก็ถือว่าเป็นยุคหลังจากที่ซารอนถูกปราบปรามไปแล้วโดยตัวของเขาเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนอารากอนหลายปีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยเป็นสายเลือดมนุษย์ธรรมดาแม้ว่าจะมีเทือกเถาเหล่ากอเดียวกับชาวนูเมนอร์แต่ว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์ที่ไปที่ฝั่งที่แผ่นดินเบเลริอันแล้วก็ไม่ใช่มนุษย์ที่ได้พรแห่งนูเมนอร์ด้วยนะครับประวัติของคนสุดท้ายนะครับก็คือเอโอวีนเอโอวีนไม่ได้มีเรื่องเล่าเอาไว้เยอะนักนะครับเรื่องของเธอจริงๆก็ค่อนข้างน้อยครับพอๆกับเอโอแมร์เลยก็คือเธอเป็นเจ้าหญิงของโรฮันก็จริงนะครับแต่ว่าเธอเชี่ยวชาญเรื่องการขี่ม้าแล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องของเพลงดาบนะครับชอบที่จะรบทัพจับศึกด้วยฉะนั้นตรงนี้ไม่แปลกนะครับว่าตอนที่เทลเดนนะครับเอากองทัพออกไปรบเนี่ยก็มอบหมายให้เอลวีนเนี่ยดูแลประชาชนนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวเธอไม่ได้ไปด้วยนะครับกับทางกองทัพของเทลเดนนะครับไม่ได้ร่วมทัพไปด้วยฉะนั้นไอฉากที่เห็นเธอทำอาหารแล้วแบบประมาณว่าอารากอนกินเข้าไปแล้วก็อู้อืมอืม แบบว่าอารมณ์ว่ากินเข้าไปแล้วติดพิษแน่ๆเลยนี่มันอาหารพิษชัดๆอันนั้นมันมีแต่ในหนังนะครับ ในฉบับนิยายไม่มีนะครับฉะนั้นคนที่บอกว่าอาวุธที่ดีที่สุดใน Middle-Earth อาจจะเป็นอาหารของเอลวีนก็จะต้องบอกว่าอันนั้นจะมีเฉพาะในหนังนะครับในในนิยายไม่ได้กล่าวถึงเอาไว้นะครับแต่ว่าตัวเธอเองเนี่ยครับเป็นคนที่เห็นอารากอนแล้วเนี่ยเธอก็รู้สึกนะครับหลงรักตอนก่อนที่อารากอนนะครับจะเข้าไปในถ้ำเพื่อไปนำกองทัพผีเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยก็ถึงขั้นไปสารภาพรักกับอารากอนนะครับแต่ว่าอารากอนไม่สามารถรับรักกับเธอได้เพราะว่าจริงๆเขาก็รักแล้วก็มั่นหมายอยู่กับตัวของอาเว่นแล้วนะครับ ตัวของเอลวีนเองเนี่ยเจลเดนไม่อนุญาตให้ไปร่วมรบด้วยแต่เธอก็ปลอมตัวนะครับเป็นทหารคนหนึ่งแล้วก็พาเมอรี่ไปร่วมรบด้วยซึ่งจากการกระทำของเธอในครั้งนี้นี่แหละครับมันเติมเต็มชะตาให้เธอเนี่ยสามารถไปต่อสู้แล้วก็จัดการเจ้าวิชคิงได้เนื่องจากว่าวิชคิงเนี่ยครับมันมีคำทำนายของกรอฟินเดลไว้ว่ามันจะไม่เสียชีวิตนะครับโดยคำว่า not by a hand of a man นะครับจะแปลว่าไม่ตกตายด้วยน้ำมือของบุรุษหรือว่าไม่ตกตายด้วยน้ำมือของมนุษย์ก็ได้นะครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยครับตัวเธอเองเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับไม่ใช่บุรุษส่วนคนที่พาไปด้วยก็เป็นฮอบบิทนะครับไม่ใช่แมนไม่ใช่มนุษย์นะครับมันก็เลยส่งผลให้วิชคิงเนี่ยครับถูกเมอรี่นะครับแทงจนทรุดลงไปแล้วก็ถูกเอโอวีนเนี่ยแทงนะครับเข้าไปที่หน้าของมันจนมันเนี่ยสูญสลายไปฉะนั้นคำทำนายนี้นะครับไม่ว่าจะมองในแง่ของไม่ตายด้วยมือหลองของมนุษย์หรือบุรุษเนี่ยมันก็ถูกเติมเต็มซึ่งเอลวีนเนี่ยแหละครับเป็นคนที่ทำให้ชะตานั้นเนี่ยถูกเติมเต็มนะครับ ในตอนที่เสร็จศึกนะครับที่อาณาจักรกอนดอร์นะครับตอนที่รบกับกองทัพของพวกซารอนที่มินาทิลิสแล้วเนี่ยจริงๆฉบับนิยายเขาก็จะเล่าเอาไว้นะครับว่าตัวเธอเองเนี่ยก็บาดเจ็บหนักนะครับจากการที่แทงวิชคิงเข้าไปเพราะว่าวิชคิงเนี่ยมันจะมีออร่าบางอย่างนะครับที่เป็นพิษแล้วก็ทำร้ายผู้คนที่อยู่ในระยะใกล้นะครับตัวเธอเนี่ยก็เรียกว่าบาดเจ็บเจียนตายนะครับจนมีคนไปพบเข้ากลางสนามรบแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากอารากอนโดยอารากอนเนี่ยใช้สมุนไพรที่ชื่อว่าต้นอทิลาสนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่หนังไม่ได้เล่าไว้ก็คือหัตถ์ของกษัตริย์นั้นถูกเรียกขานกันว่าเป็นหัตถ์แห่งการเยียวยาอารากอนก็เลยสามารถที่จะรักษานะครับทั้งตัวของเอโอวีนแล้วตัวของเมอรี่ได้แต่ทั้งสองคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบาดเจ็บหนักนะครับก็เลยไม่ได้ติดตามไปร่วมรบที่แบล็กเกตด้วยในหนังเราจะเห็นว่าเมอรี่จริงๆตามไปรบด้วยนะครับแต่ฉบับนิยายเนี่ยไม่ได้ตามไปรบนะครับแล้วตัวของเอลวินเองเนี่ยก็ถูกทิ้งไว้ที่มินาทิลิสนะครับพร้อมกับเมอรี่ซึ่งเธอไม่ค่อยพอใจเพราะว่า อารักษ์นะครับที่เป็นผู้รักษาเนี่ยไม่ยอมให้เธอลงจากเตียงไม่ยอมให้เธอออกไปไหนเลยซึ่งเธอก็หงุดหงิดโมโหนะครับก็เลยไปถามว่าใครเป็นคนที่ดูแลดูแลที่นี่อยู่ซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือตัวของฟาลาเมียนะครับเนื่องจากฟาลาเมียเองก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันเธอก็เลยไปหาฟาลาเมียครับแล้วก็ไปโวยวายว่าแบบเนี่ยทำไมอารักษ์ไม่ให้ฉันแบบไปที่ไหนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ คุยกันหลายเรื่องนะครับจนตัวของเอลแมร์เนี่ยก็เออไม่เอลแมร์โทษทีครับตัวของฟาลาเมียเนี่ยก็รู้สึกค่อนข้างจะปิ๊งปิ๊งนะครับตกหลุมรักตัวของ เอ โอ วี นะครับตอนนั้นก็มีการพูดคุยกันถึงว่าแบบ หน้าต่างเธอเนี่ยหันไปในทิศที่ไม่ชอบใจเลยอะไรอย่างเงี้ยตัวของฟาลาเมียก็เลยแบบเอองั้นงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปแบบจัดเปลี่ยนห้องให้นะให้อยู่ในทิศที่หน้าต่างหันไปทางที่เธออยากได้ละกันแล้วก็จากการที่เมอรี่นะครับไม่ได้ไปร่วมรบเนี่ยตัวของ ฟาโรเมียเนี่ยครับก็ไปสอบถามเรื่องราวของเอโอวีนจากเมอรี่แล้วเขาเนี่ยก็เฝ้าตามจีบนะครับใช้เวลาอยู่ร่วมกันกับเอโอวีนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยในระหว่างที่ทางอารากอนเนี่ยครับออกไปรบจนในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยรบเสร็จนะครับเขาก็สารภาพรักนะครับกับเอโอวีนซึ่งในตอนแรกก็เหมือนเธอจะไม่รับสารภาพรักนะครับเธอเธอผิดหวังว่าเธอไม่สมหวังความรักกับอารากอนนะครับแต่ว่าพอสารภาพรักแล้วก็คุยคุยกันไปคุยคุยกันมาแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยในหนังสือเขาบอกว่าเหมันในดวงใจของเธอเนี่ยได้คลายออกไปนะครับเธอก็เลยรับรักกับฟาโรเมียแล้วในที่สุดนะครับสองคนก็ได้แต่งงานกันตัวของฟาโรเมียได้ถูกมอบนะครับให้ไปครองแคว้นอิทิลีเอนซึ่งเป็นแคว้นที่อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับของกอนดอร์เธอก็ติดตามสามีไปนะครับก็ไปปกครองแคว้นนั้นนะร่วมกับฟาโรเมียที่เป็นสามีด้วยนะครับแล้วก็มีลูกมีหลานนะครับสืบทอดกันออกมาโดยเธอมีลูกนะครับชื่อว่าเอลโบรอนแล้วก็มีหลานนะครับชื่อว่าบาราเฮียซึ่งบาราเฮียเนี่ยเป็นชื่อหนึ่งนะครับชื่อที่เหมือนกับ ชายที่เป็นต้นตระกูลหนึ่งนะครับของมนุษย์เอไดสามตระกูลใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นมนุษย์ที่เก่งกล้าสามารถคนหนึ่งเลยแล้วก็เคยช่วยเหลือนะครับ กษัตริย์นะครับเอลฟ์ที่เป็นพี่ชายของ กาลาเดรียลในอดีตด้วยนะครับเธอก็จะมีหลานชื่อว่าบริเฮียด้วยก็ มากันไม่ค่อยยาวนักนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าเอ่อเรื่องราวของทั้งเทลเดนเรื่องราวของเอลแมร์แล้วก็เรื่องราวของเอลวีนจริงๆมีกล่าวถึงไว้ไม่เยอะนักนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นตัวละครสำคัญก็จริงแต่ว่าเป็นตัวละครรองๆนะครับแล้วก็เนื่องจากไม่ไม่ใช่อาณาจักรที่ถูกสร้างมายาวนานนักนะครับค่อนข้างเยาว์วัยประวัติเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยก็เลยมีไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่นะครับเท่าที่พอจะหาแล้วก็รวบรวมได้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคครับท่านทั้งหลายยักษ์ต้องขอตัวอำลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษ์สาผู้เล่าเรื่องด้วยใครยังไม่เคยกด subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงขออำลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ